ว่าจะแบบลองขี่ R1M อะไรเงี้ยงั้นนอยก็จะขับคันนั้นละกันขับคันที่ห่วงแล้วกันเนาะโอ้
สุดยอด
ท่อแบบโซโมโต GP ของ Dynamic นะครับโอ้สวยมากเลยโอ้สวยจริงโอ้ พี่ยุทธเอาขามาข้ามไปฝั่งโน้นหน่อย
ไหวไหมนี่วะเจ้าเกียร์ไหน
เดี๋ยวหนึ่งพอแล้ว
จะรอดหรือจะร่วงครับผมว่ากูได้ fairing ใหม่แน่นอนว่า FC นี่ดีใจใหญ่เลยแต่กูตรงกันข้ามตอนเนี้ยแม่ย่านางฝากดูแลมันด้วยนะ
คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้อาจจะเป็นเนื้อหาที่รุนแรงคำพูดที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาภายในรายการเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบ สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโว่อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่โคราชบ้านเองนะครับผมหรือว่าที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือนครราชสีมานะครับผมยังอยู่กันที่บ้านพี่ layzaracing นะครับผมก็จะมารีวิวรถเขาให้ดูนะครับว่ารถมีอะไรบ้างนะครับ Mustang X-Max Wave R1M แล้วก็ MT15 นะครับผมก็อย่าเราเข้าไปถามพี่เขาเลยดีกว่าว่าเอ๊ะทำไมเรามีรถเยอะจังเขาฟอกหรือเปล่าผมเข้าฟอกหรือเปล่าน่าจะฟอกหลายครั้งอยู่นะต่ำๆน่าจะต้อง3อ่ะไม่ใช่3ล้านนะ3ครั้งอ่ะฟอกสีผมอ่ะอย่าเพิ่งบอกพี่เลนะว่ามารีวิวธรรมดามันก็ธรรมดาไปอะว่าจะแบบลองขี่ R1M อะไรเงี้ยทำล้มดูดิว่าหน้าพี่เลจะเป็นยังไงพอใกล้จะล้มปุ๊บเต้เข้ามา save เลยจับเลย
ไม่น่าไหวอะรถอะ
พี่กบผมจะขี่ R1 ใช่ป่ะจะทำล้มอะไรเงี้ยพอ
อ๋อ
รถเริ่มเอียงปุ๊บพี่กบชาร์จเลยนะ ชาร์จโยนเลยลงมาเอ้าไม่โดมันแอบฟังเลยตรงนี้เอ้ย
เอาอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันบุกรุกปะเนี่ย
เห็นมีรถตั้งหลายคันฟอกเขาป่ะ
ฟอกเลย
ฟอกกี่ครั้ง3ได้สีไหน
สีนี้เลย
อ๋อ
มันอยู่ที่ผมด้วย
เว้ย
ไหนจะมารีวิวรถเหรอ
มันจะรีวิวรถ
ต้องลงไปข้างล่างนะเนี่ย
ก็ลงก็ได้
โอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างคน
เอาไม่โดดลงมาเลย
ไม่ดีกว่า
เดินยากโหโดดลงมาเลย คนดูเยอะเนี่ยล้านวิวเลยเนี่ยถ้าโดดลงมาเนี่ยโหดูรถเขาแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นอันนี้ R1M นะครับผมคิดถึงเลยโอ้ ยังกินไม่หมดเลยอีกแล้วบัวฝักนี่
ไม่ใช่ตานตะวัน
เอาทานตะวันโอเค
ถามพี่กบดูไม่เชื่อ
อะไรนะพี่กบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ใช่ ดอกทานตะวันครับ
อันนี้เพิ่งได้เหรอ
เพิ่งได้เลย
ท่อเนี่ย
เพิ่งใส่เมื่อกี้นี่
โอ้
เอ๊ะ
ขับประมาณ
สูงเกิน
100 เมตรนึง
โอ้แรง
ไปดูช่องพี่เลได้
ไปดูช่องพี่เลซ่าเรซซิ่งนะครับผมรีวิวรถกันดีกว่า
รีวิวรถเอายังไงเอาคันไหนก่อนว่ามาเลย
เอาเวฟก่อนเลยดีกว่ามันน่าจะตัวแรงสุดนะ
เฮ้ยเว็บนี้เป็นของแม่บ้านนะ
ของพี่หยกเหรอ
ใช่พี่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเขาเลยเขาทำเองของเขาเลย
โอ้นี่เขาแต่งเองเหรอโอ้สไตล์การแต่งเขาก็มีรสนิยมอยู่นะ
ใช่ เขาวายสกอยเก่านั่นน่ะ
ใช่เหรอ โอ้ดูโซ่
ทุกวันนี้พี่ต้องกอดเอวมันนะทุกวันเนี้ย
ดูโช้ค YS โอ้สปอนเซอร์ดิ
ไม่
ไม่เหรอ
ติดต่อไม้เฉยแต่ไม่เคยให้เลย
เอาเลยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
YS เป็นไร
อันนี้คือรถใช้งาน
รถแข่ง
เฮ้ย
เห็นอย่างนี้รถแข่งนะ
พูดเป็นเล่น
ก็มาดิ400กี่เมตรนะพี่กบเคยเล่นไหมเนี่ยเว็บเนี่ย
2 เมตร คัน นี้มันขับได้ประมาณเท่าไหร่
ไม่
คือ
เอาพี่กบตอบก่อน
ไม่เคย ดีเลย
พี่กบตอบก่อนเคย
ไม่เคย
อ๋อ
ขี่ไหม
ขับเลยอยู่บ้านเขาเล่นอะไรกัน
เคยขับครับแต่ไม่ได้แต่งอะไรเลยครับ
อ๋อไม่ได้แต่งอะไร
อ๋อเดิมๆนะ
ใช่ครับเดิมๆ
อันนี้คือ59ชัก5
ลูก59ชัก 5แล้วเราชักอะไร
ใช่ ชักว่าว
โอเคตามนั้นนะครับโอ้เหยียบหาไม้แล้วโอ้ขาผมไม่รู้สึกขอโทษขอโทษขอโทษ MT
ใช่อันนี้
MT ได้มาอะไรยังไงเนี่ยอันนี้
เอาจบ Yamaha MT15 ปี 2020 เลย
ปีใหม่เลยเหรอ
เป็นใช่ก็ปีนี้เลยลายจะเป็นสีนี้
สีนี้เลย
สีนี้เลยล้อสีนี้เป็นเรื่องสีนี้เลย
ล้อสีนี้ โอ้สีโคตรเจ็บอ่ะ
ถือว่าเป็นตัวปีใหม่ที่เขาทำมาแหละสวยสวยไหม
แล้วความรู้สึกเป็นไง
ขี่ดีนะ slipper clutch มันดีการ change เกียร์ล้อหลังไม่ลอกไม่ลากไม่ลาก
ไม่ล็อก ไม่ลาก
ไม่ล็อกไม่ลากเออนั่นแหละ
โอ้
ประมาณนั้นตัวนี้ดีมาก
ดีนะแต่ว่าอันนี้เราใช้สำหรับทำอะไร
ก็ขี่ทั่วไปเดี๋ยวจะเอามาทำเป็นเข้าป่าด้วยล่ะ
ป่าอันนี้เหรอ
ได้หมด
ต้องเปลี่ยนเป็นล้อหนามนะ
ใช่ใส่ล้อหนามก็เข้าป่าได้เลย
โอ้
หรือไม่ก็แบบนี้ก็ได้อย่างที่เราไปกับสายชิวเห็นไหมได้หมดเว็บก็เข้าได้
นี่ เขาได้หมดชิวๆแต่ว่าไปทางโหดๆแบบที่พี่เลไปล่าสุดไปไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้
ไม่น่ารอดแล้ว X-Max ได้มาไง
ครับผมใช่ ซื้อมาเลยครับผม
ซื้อไม่แบบหมายถึงว่าเพราะอะไรถึงซื้อเราก็มีมอเตอร์ไซค์ตั้งหลายคันแล้วทำไมเราซื้อ X-Max มา
ก็ มันเป็นจำเป็นต้องมีอ่ะแบบเราอยากมีออโต้กับเขาบ้างอะไรเงี้ยอยากบิดแบบสบายๆไปจ่ายตลาดตอนเย็นเงี้ยแม่บ้านอยากได้ด้วยมีแต่คนแบบโพสต์ลงเฟซอ่ะใช่
อ๋อ เห็นคนอื่นขี่เยอะเราก็เลยอยากขี่ด้วย
มันเยอะ เกลื่อนขี่ออกไปหน้าหมู่บ้านก็เจอละมันฮิตอ่ะมันทรงมันรู้สึกว่าทรงมันเข้าตาน้อยมียังน้อยมียัง
ยางเราว่าจะซื้อ T-Max เลย
เฮ้ยแต่ทีแม็กยาวดีนะ
T-Max ขับสบาย
ขับสบายโคตรเลย
ขับสบายนอนขี่ไปทริป
แล้วก็ไม่สูงกว่านี้เลย
ที่กรุงเทพเชียงใหม่ก็สบายสบายลงหมดขอบกับ
อ่าฮะ
LL นี่โหนเลยโหนแบบโหนงี้เลย
อ่า
L อ่ะสุดยอดเลยเมื่อก่อน
แต่พี่ยังไม่เคยเพราะว่า
L สุดยอดเลย ต้องเปลี่ยนยางใส่ Pirelli พอเปลี่ยน
สามารถจะใส่
Pirelli นะจะมั่นใจขึ้นเยอะเลยเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ว่าก็คือแต่ไหนแต่ไรคือ
ใช่
Pirelli
เอาใช้ไง
ในสนาม Pirelli บนถนน Pirelli
สีแดงด้าน
พี่เลเป็นคนชอบสีแดงเหรอ
ใช่ครับผมชอบสีแดง
นี่สีแดงรถสีแดงรองเท้าสีแดงถุงเท้าก็สีแดงเกงในอ่ะ
เดี๋ยวดูเช็ค ไม่ได้ใส่
โชคก็สีแดงนี่โชคก็สีแดงโอ้
พอแล้วมั้งสีแดง
รถมัดแต่งข้างหน้าก็สีแดง
ก็คือชื่นชอบสีแดงแหละเอาง่ายๆคือมัน
อ๋อ
จี๊ดจ๊าดดีอ่ะมันเด่นดีปี20 นี้มันคือจะเป็นด้านหมดเลยนะ
ข้างหลังมาดีกว่า หมายถึงสีใช่ไหม
สังเกต ใช่
สีของตัวรถ
แดงด้านน้ำเงินด้านเทาด้าน
อันเนี้ย
หน้าด้าน
สีด้านนี่พี่เลก็ชอบอยู่แล้วป่ะเพราะว่าดูดิ
ชอบ
R1M ก็สีด้าน
ใช่อันนี้จะเป็นลาย fairing ที่ฮักสติกเกอร์เขาออกแบบให้
อันนี้คือสั่งทำ
สั่งทำลายเดียวในจักรวาลกาแล็กซี่นี้กัปตันอเมริกาก็ไม่มีมีแต่เรานี่แหละ
คันเดียว ต้องสั่งทำที่ไหนนะ
ฮักสติกเกอร์ขอนแก่น
อยู่ที่ไหนขอนแก่นเหรออันนี้ยกไปขอนแก่นเหรอ
ใช่ครับ ยกไปขอนแก่นเลยครับต้องใช้เวลาประมาณ1 เดือน
ในการทำ
ในการ นั่งวาดขึ้นมาทีละสายแต่ละอะไรโอเคตกลงดีไหมอะไรโอเคแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ หมายถึงแล้วแก้หลายรอบไหมแบบกว่าจะได้แบบที่ต้องการหมายถึงว่าไฟล์ที่ทำ
ไม่นะ
หรือว่าเราบอกโจทย์เขาว่าไง
คือเรา ใช่บอกโจทย์เขาเฉยๆว่าอยากได้เป็นสีเนี้ย
เออ
สีเทาเนี่ยแล้วก็สีน้ำตาลไทเทไม่ไหม้เงี้ย
อืม
แล้วก็ให้มันดุๆโหดๆไม่ให้เหมือนใครแล้วก็คาดตรงนี้จะเป็นเขียนว่าโอฟักนะ
อ๋อไอโอฟักนี่มายังไง
คือเราเป็นคนชอบดูหนังแบบซับไตเติลอะรู้จักไหมซาวแท็กอะ
โอเค
แล้วแบบชอบพูดอะไรมันก็ oh fuck กันอย่างเงี้ยใช่ไหม้
โอ
เอา fuck อะไรเชี่ย fuck อะไร
Fuck what the fuck oh yeah oh my god
อย่า เตะใส่คือมันก็คือมาจาก Z800 แล้วด้วยตอนที่โดนชนอ่ะพอโดนชนปุ๊บเราอุทานโอ้ fuck ออกมาเลยใช่ก็เลยติดไปเลย
อ๋อ โอ้ fuck ของเราจะอุทานว่าอะไรโดดชนโอ้ไดโวน้อยไดโวอย่างเงี้ย
ส่วนมาก มันตอนแรกมันก็พูดเล่นๆไปเรื่อยๆแต่มันติดไง
ของน้อยก็เป็นไดโวก็เป็นไดว่าวบ้าง
ชอบพูดโอ้ fuck โอ้ fuck มาตลอดมันก็เลย โอ้ fuck ไปเลยโอ้
มันก็เลยเป็นคำที่มาเลยนะก็เลยได้มาจากสายฟักมาของเรา
fuck เลย ใช่ ไม่มีสายก็คือท่านเศรษฐีสายชิวเขาตั้งให้เลยมึงบอกสาย fuck
อ๋อสายฟักสายถอกสายชิวสายจวด
อะไรพูดอะไรก็มีแต่ fuck fuck อะไรมันก็เลย
อูสายอะไรดีวะสายแล้ว
สาย
น่าจะสายแล้วเราไปกี่รอบก็สายทุกทีทุกรอบ
ต้องรีบไปแต่ทุ่มหนึ่งนี่ไปเที่ยงคืนตีหนึ่งมันก็หมดแล้วหมดตู้แล้วดิคนลากไปหมดแล้ว
โอ้โห
อันนี้เขาเคลือบอะไรทำไมมันเงาจังเลย
อันนี้เขาขัดปัดเงามาครับ
หรือว่ามันอยู่อะไร
อ๋อ
อันนี้เขาใช้กระดาษทราย
มันมีอย่างนี้มาเลยครับผมมันเป็นเอกลักษณ์ของ R1M จะเป็นเนื้ออลูมิเนียมถังน้ำมันเหมือนกันนะแต่อันนี้เพียงแต่เรา
อลูมิเนียม เดี๋ยวเอาลื้อให้ดู
ครอบถังโหนกเอาไว้ลงสนาม
ปกติเราชอบโหน่งๆไหม
ได้หมดน้อยชอบไหม
ก็ชอบแต่ว่าก็ได้นะมันก็สะเทือนดี
เฮ้ย สะเทือนดีนะตึ๊กดี
ดี เพราะว่าเวลาขี่เราขี่ในสนามไงมันต้องล็อกหน่อยไงมันก็ได้แนบแน่นน้องๆเดี๋ยวเราไปดูมัสแตงหน่อยดีกว่า
ใช่ ใช่ คนละโหนกแล้วนี่ คือถ้ามาไวกว่านี้หรือมาช้ากว่านี้จะมีแบบ YZ ด้วย รถวิบาก
มาเซต วิบากอ๋อวิพี่เลมีวิบากด้วยนี่หว่า
วิบาก YZ กับ
แล้วไปไหนอ่ะ
WR155R คือตอนนี้เอา WR155R เอาไป modifier คือทำจาก 150cc เป็น 250cc อ่ะชักมา3ชักมา4ข้อเหวี่ยงสามเหลี่ยมอะไรสัตว์ซีเลย
แล้วเสร็จไหม
เสร็จเรียบร้อย
มาแตงนี่ได้มายังไงเพราะอะไรถึงซื้อมา
ซื้อมาเพราะท่าน
เพราะอะไรแบบ มีลังเลบ้างไหมว่าแบบเอ้ยไม่เอามาแตงดีกว่าเอาอะไรอย่างอื่นดีกว่ามีลังเลบ้างไหมหรือว่าเรา
ลังเล
มาแตงเลย
คือเอาง่ายๆคือลังเลตอนแรกก็จะซื้อเป็น R35 แหละ แต่ดูมันเหนื่อยไปตอนแรกถ้าไม่มีผ่อนบ้านก็
อ๋อ
R35 ได้อยู่แต่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ R35 มันใช้ในชีวิตประจำวันยากเพราะรถมันแรงม้ามันเยอะก็เลยเอาเป็นนี้แล้วกันเพราะว่าท่านเศรษฐีบุรีรัมย์กับขอนแก่นนัดออก
ก็ซื้ออ๋อ
มันนัดออก
ก็เลยซื้อด้วยกัน
ท่านเศรษฐีบุรีรัมย์นี่คือซีกันท่านขี่ ZX เราซื้อ ZX ด้วยทีนี้เรามาขี่ R1M ท่านก็มาขี่
R1 เขาก็ซื้อ
R1 ด้วย
R1 ด้วยสายจวดก็ซื้อ R1M ด้วย
ใช่ก็นัดกันออกเสร็จแล้วก็เอา
เอาก็เอา
ขอพวกมันมาหมดแล้วทีนี้พวกมันขอซื้อมาขี่แล้วก็รู้สึกว่า
เป็นไงใช้งาน
คิดว่า work เลย
ชีวิตประจำวันหรือว่าไง
Civic ดีๆเพราะก่อนหน้านี้ก็ขี่ Civic มาอยู่แล้วไม่แพงไม่อะไรแถมแรงกว่า
ยาก
Civic อีกนิดนึงตึงมือ
ถ้าดู BM ได้ไหม
รถน้อยกี่แรงม้า
320อ่ะ
ของพี่เท่าไหร่วะประมาณ300เท่าไหร่ไม่รู้ 350ป่ะ
ก็ต้องวัดกันแล้วครับน้องๆมาเจอครับ402 เมตรครับผมก็มาเลยครับท้า
เอ้า มา
layzaracing ครับ402 เมตรเจอกับ
ที่ไหนดีเราไปที่ไหนเราจะไปที่ไหนดี
BM ก็หน้าสนามช้างเลย402 เมตรเอ้ย
เขาเปิดก่อนเนาะ
รอเขาเปิดเดี๋ยวเราต้องจัดนะ
ไปใส่แล้วกับพวกรถเศรษฐีบุรีรัมย์ด้วย
ผมท้าไปแล้วไอ้สายชิวเดี๋ยวเจอเอารถป๊อปหมอบกับโซนิกเขา
สู้เขาเหรอ
ก็ต้องวัดนะครับ402 เมตรเดี๋ยวขี่เองด้วยเอ้าต่อให้ไม่ใช้ตีนเลยถือว่าโอเคไหมพอได้มาแล้วรู้สึกว่าแบบภูมิใจไหม
ไป ดี ภูมิใจอยู่ดีใจดีใจดีใจเลยอ่ะ ดีใจเลยก็
นี่คือดีใจแล้ว
เนี่ยคือต้อง มึงจะให้กูทำยังไงดีใจ
ไม่ก็นึกโอ้ผมโคตรดีใจเลยพี่ตอนได้มามันก็แบบอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้
คือมันดีใจคนละแบบได้บิ๊กไบค์ดีใจกว่านะ
ไป เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราชอบป่ะ
ใช่เป็นสิ่งที่เรารักกว่าหวงกว่าด้วยซ้ำ
งั้นนอยก็จะขับคันนั้นละกันขับคันที่ห่วงแล้วกันเนาะ
เปลี่ยนชื่อได้ไหม
เปลี่ยนชื่อได้แต่ไม่รู้จะมีตังค์เปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทดูหน่อยเอ้ยเห็นว่าท่อแบบโห
ลบเปลี่ยนชื่อหน่อย
MotoGP เลย
ว้าย
ท่อสุดยอดเลย
number one ในวงการเนี่ยครับ
โอ้ท่อพี่เลนี่ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆของอะไรนะ Dynamic พี่กบเขียนได้ไหม
เห็น เดี๋ยวพี่เลมา
ไปเดี๋ยวเรามารอหน้าบ้านดีกว่าเดี๋ยวเราเอาให้พี่เลเอากุญแจออกมาอย่าลืมนะพี่กบพอแบบรถเอียงๆปุ๊บไอ้นี่เลยผมจะแกล้งทำรถล้มโอ้
สุดยอด
นี่นะครับพี่เลบอกว่าท่อตัวนี้มันคือท่อแบบโซ MotoGP เลยปะ
ใช่ทรง MotoGP
ของ Dynamic นะครับโหสวยมากเลยโอ้สวยจริงงานดีเลยสวยมากสวยมากถ้าเป็นคนทำท่อเหมือนกันคือแบบสวยมากที่ผมไม่ทำผมกลัวสู้เขาไม่ได้
คือว่า ไหนก้าวขาขึ้นเถอะลองก้าวขาขึ้น
พี่ยุทธเอาขามาข้ามไปฝั่งโน้นหน่อย
จะไหวไหมเนี่ยวะจะเอาเกียร์ไหน
เดี๋ยวหนึ่งก็พอแล้ว
จะรอดหรือจะร่วงครับผมว่ากูได้ fairing ใหม่แน่นอน
ถ้าคลิปนี้
กดไลค์เลย
แล้วคลิปต่อไปไม่ได้มีก็ น่าจะล้มตายแถวนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่นอยนะครับขอบคุณมากเลย
นี่ถ้าไม่รวยไม่ให้ลองนะเนี่ยตีแล้วนี่
ก็ไม่ได้มีนะมีตังค์อยู่ 2,000
ไม่ได้ให้ใครขับง่ายๆนะเนี่ยโคตรห่วงเลยเนี่ย
อ๋อจริงเหรออ๋อเพราะว่าบอกว่าห่วงกว่าคันนี้อีกเนี่ย
ใช่ไอ้ ใช่ห่วงกว่าคันนี้คันนี้มันไม่ล้มไงคันนี้มันล้มง่าย
อ๋อ โอ้ดู
ขึ้นได้ไหม
เทโค้ง
น้อยน่าจะแบบคิดถึง feel เก่าๆเนาะ เดี๋ยวไม่นานมันก็ขับได้แล้วแหละ
แต่ว่ามันจะได้เหรอ มันจะได้อยู่เลย
นี่แหละคือเป็นครั้งแรกเลยได้ขับแบบนี้ยัง
ยัง
เฮ้ย
ไม่เคยขับเนี่ยครั้งแรก S1000 ที่บ้านก็ไม่ได้ขับ
ว่า FC นี่ดีใจใหญ่เลยแต่กูอะตรงกันข้ามมาเนี่ยแม่ย่านางฝากดูแลมันด้วยนะ
ย่านมาไปดอก
ทำไมวะ
มันสิร่ม
เดี๋ยวมาถึงขนาดนี้แล้ว
โอ้มันจะขี่ได้เหรอคนดู
ใจมันขี่ได้มันก็ต้องขี่ได้เลย
มันจะได้เหรอ
แม่ด่าไหมล่ะ
ไม่ด่า
แม่ไม่ด่าก็ลองดู
ถ้าล้มเนี่ยมันโดนด่า คอมเมนต์มาถ้าอยากให้ลองขี่มารอบหน้าเดี๋ยวผมมาขี่รอบนี้เดี๋ยวผมกลับไปซ้อมก่อนดีกว่า ไม่เอาละ
โอ้นึกว่าจะแน่ไปที
จริงๆอ่ะอยากขี่แต่นอย
เอาเลยลองดู
เสียว
เสียวอะไรวะ
ไม่รู้เผื่อน้ำมันหมดหรือว่าคลัตช์เกียร์หลุดขัดอย่างเงี้ยมันจะดับกลางทางมันจะเอาลงไม่ได้ไง
ไม่มี หลุดรถคันนี้ service ดูแลดี
เพื่อรถมา
ไอรถมาไม่กลัวหรอกขี่ได้เพราะไม่เป็นไรเอาถ้าอยากให้เห็นพี่นอยขี่นะครับก็ฝากคอมเมนต์มาเยอะๆว่าแฮชแท็กอยากเห็นพี่นอยขี่รถนะครับเดี๋ยวผมจะไปขี่อันนี้เอาไว้ก่อนละกันเพราะว่า <sighs> อย่าไปลองในสนามดีกว่าถ้ามันจะล้มก็ล้มในสนามดีกว่าอย่าล้มตรงนี้มันจะเจ็บเอา
ทุกคนอยากเห็นนอยก็ก
ใช่เหรอพี่เลก็อยากเห็นเหรอ
ลับมาขับอยู่แล้วใครก็อยากเห็นหมดเลยใช่
อยากเห็นนอยขี่เหรอ โอ้ ไม่รู้ละถ้าคลิปนี้ถึง 20,000 ไลค์เอาแล้วก็คอมเมนต์มาถึง 2-3 พันเดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวมาหาพี่เลอีกรอบนึงเลยเอาลงทุนเลย
ใช่
มาหาอีกรอบ
เม้นเนาะ
แล้วก็
เม้นเยอะๆแล้วกัน
เดี๋ยวกูต้องเตรียมตังค์มาด้วยเผื่อซ่อมด้วย
ต่อไปไปเล่นสนาม
อ๋อมันจะล้มมันสบายสบายหน่อยไม่ส่วนนี้เรามาจากไมเมกเน็ตไหม
ล้มแปะไม่
ไม่ใช่ไม้ก็
ตัวเองเนี่ย
แล้วเดี๋ยว
มันแปลว่าชั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เข้าใจอยู่แล้วไอ้เมสวนคืออะไร
ฉัน
ชื่อผมนี่แหละ
ชื่อ
จริงเราชื่อ
ใช่
เมส่วนเหรอ
เมสวน
ใช่
เชี่ยชื่อโคตรเท่
เมสวนคือชื่อจริงเขา
เราชื่ออะไร
ชื่อจิรายุครับ
นี่ก็ชื่อปกติมันแปลกนะไม่มีใครชื่อเมส่วน
เฮ้ย ตอนแรกก็นึกว่าเขามาจากไมเมกเน็ตเลย ก็ไมเมสวนก็มีไม
มันก็ใกล้ๆเคียงกันเนาะ
ส่วนมากมันไม่ค่อยมีไง
อ่ะฝากติดตามช่องพิท layzaracing ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็
ไม่ด้วย กด subscribe ช่องนอยด้วยนะ
แล้วเดี๋ยววันนี้เอ้ยแจกแก้วนะครับหน้าเฟซพี่นอยนะครับฝากไปติดตามชวนากรบุญใสด้วยนะเดี๋ยวจะมีแจกแก้ว
อย่าลืมฟอกนะผม
ถ้ากลับไปฟอกปุ๊บมานี่ใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก
โอเคได้
ล้มมันก็ไม่มีปัญหาน่าจะซื้อใหม่ได้เลย
ซื้อใหม่ได้สบายคนรวยก็พูดง่ายๆอย่างนี้แหละ
โอเค อะไรครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยครับ
มันจะทำอะไรกูวะ
ก็ ปิดกล้องเลยครับ
<laughs> ปิดกล้อง
อย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งพี่ไป สัญญาจะกลับตัวปรับปรุงหัวใจได้โปรดอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งพี่ไป